Hi
เข้ามาตัดตอนกูแคะขี้มูกด้วยนะ
PPDA เปล่า ห้าม PPDA นะ Vlog 1วันวันนี้ กินกาแฟก่อนตอนเช้าดูหนังหน้าดูหน้ามันเนี่ยชอบทำหน้าหน้าตบเลยคนเนี้ย
ไปตัดตอนกูแคะขี้มูกออกด้วย
ไม่ตัด
ไม่งั้นกูจะฟ้อง
ตัดออกสื่อ
ฟ้อง PPDA มึง
ใช่ไหมวะ นี่เครื่องชงกาแฟเราเราซื้อมาเอง
น้อย
พันกว่าบาท ฉันซื้อจ้ะ กาแฟของ Starbucks ด้วย ชิลๆ
บดเองที่โรงงาน
เฮ้ยมึงพูดขนมปังแถวเบลเลอร์ฉันกินไปคนเดียวเนี่ย เหลือแค่เนี้ย ซื้อใหม่ด้วย
ไม่ซื้อบอกไม่
ซื้อแถวสั้นมาสิล้างง่ายก่อน
ทำไมมึงไม่ซื้อวะ
อะไรนะ
ทำไมมึงไม่ซื้อวะ ทำไมมึงต้องให้เขาซื้อวะนะ
กูชอบกินของฟรี
นมก็หมด
แล้วก็เรื่องเยอะด้วยนะ
นมก็หมด
นมก็หมด
บีบนมอ่ะ กูเห็นเวลาบีบนมอ่ะอื้อหือปืดปืด
มันเป็นเสียงเตือนว่าซื้อนะ ซื้อนะ
กูกินนมโคตรเยอะอ่ะ
น้ำตาลตก
เออ กูไม่ กูไม่ไอ้นี่เลยอ่ะเบาหวานรอมึงอยู่
แต่อันเนี้ย มันหวานแบบเหมือนน้ำตาลอะ
น้ำตาลเขาลดลง 25เปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าง
พี่ พี่อ่ะ ไม่ต้องซื้อแบบน้ำตาลลดลงมา พี่ซื้อน้ำตาลปกติ เพราะน้ำตาลลดลงมันไม่ค่อยหวาน ที่นี่เขาบีบเยอะ อีนี่เขาบีบเยอะ เขาบีบทีอ่ะ
พี่ซื้อไอ้นี่ดิ
นมปังแผ่นนึงอะนะ นมครึ่งหลอด
นมตามมาลีแบบ
เวลายัดใส่ปากทีนะ นมหยดนมย้อย
แบบกระป๋องอะ
ฉันเป็นคนหวานหวานๆไปแล้ว อุ้ยอยู่ก็พูดเยอะ
ถ่าย vlog ชงกาแฟ
อย่าอิด อย่าอิด
หวานมึงช่วยเขาถือด้วยเขาสงสารว่า
ไม่ต้อง
เบี้ยวป่ะน่ะ
เบี้ยว
เลนเบี้ยว เริ่มสี่ทุ่มใช่ปะ
สี่อะไรล่ะห้าหกโมงห้าสิบบุโทจี้แล้วพี่นุมันหายไปไหน ด่วน ฉันบอกฉันจะกลับแล้วกินข้าวยังเห็นเหรอ
อะไรเห็นอะไร
กินข้าวยัง
ขำวันนี้อีกแล้ว
หิวข้าวจังเลยอ่ะ ไม่มีใครเลี้ยงเลย
ไปแดกไปอ่ะ
ไม่มีใครเลี้ยงเลยเว้ยคุณแม่ไม่กินเหรอ
อยู่ทั้งวัน ไม่เคยได้กินข้าวทำงานทั้งวันข้าวปลาไม่ได้กิน
งานเยอะ
ต้องมาขอข้าวคนอื่นคนอื่นกิน
เดินทั้งวัน เดินทั้งวัน
เอ้าใครทำอ่ะ
มาสลีป
อุ้ยกินข้าวดีกว่า ค่าอะไรข่าวลำค่าอะไรกู
เขารำคาญมึงค่ะ อยู่ดีก็เข้ามาโวยวายไม่ได้กินข้าว
ก็ไม่ได้กินน่ะ
ทั้งๆที่กินน่ะท้องจะแตกอยู่แล้วน่ะบอกไม่ได้กินข้าว
คุณแม่สู้ๆนะ ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยวาง
ไม่เป็นอะไร
บอสท่อง พุทโธ พุทโธ พุทโธ
ก็บอกว่าเขารำคาญมึง
คนสวยขนาดนี้จะรำคาญทำไม
ดูสิหอบข้าวหอบปลาเขาไปกินนั่นน่ะ น่ะ มื้อเย็นน่ะ มื้อดึกสองทุ่ม
ขอบคุณนะคะ จุบจุบจุมูจุมูเดี๋ยวซูมหน่อยดิ จุมูจุมูอุ๊ยไปละ
ลูกรักอะไรอย่างเงี้ยลูกรัก ลูกรักเอาเอาเดี๋ยวมึงโดนปิด
อีลูกชัง